สวัสดีจ้า มาพบกับแตนทำกินง่ายๆสไตล์แตนเนาะจ้า มื้อนี้แตนได้กล้วยดิบมา ก็เลยว่า เออ กล้วยดิบนี่เขาเฮ็ดอีหยังได้แหน่ แตนก็เลยไปเบิ่งใน YouTube เนาะ ก็จะมีช่องหนึ่งเพิ่นเอากล้วยดิบไปชุบแป้งทอดเนาะ บัดนี้แตนก็เลยจะเอามาลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ แตนก็เอากล้วยมาตัดหัวท้ายเนาะจ้า ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือเนาะจ้ะ กล้วยจะได้บ่ดำเนาะ ตัดหัวท้ายเลยจ้า แตนก็จะมาลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ ว่ามันจะฝาดหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเด้อจ้าที่แตนจะทอดกล้วยดิบเนาะ ก็อยากจะลองเบิ่งเนาะจ้าว่ามันจะแซ่บไหม ก็จะเอามาหั่นเป็นแผ่น ประมาณเส้นหนึ่งเนาะจ้ะ หั่นประมาณเส้นหนึ่ง หั่นแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือไว้คือเก่าจ้ะ นี่จ้า แตนก็แช่น้ำเกลือไว้เนาะ เดี๋ยวเราไปผสมแป้งทอดกรอบกันเลยจ้า แตนจะใส่แป้งทอดกรอบสองช้อนครึ่งเนาะจ้ะ สองทัพพี ใส่น้ำตาลหนึ่งทัพพีจ้า แล้วก็ทยอยเติมน้ำไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ทยอยค่อยๆใส่น้ำ เติมน้ำอีกจ้า มันยังแข็งไป แตนก็จะทยอยเติมน้ำไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ใส่ทีละหน่อยเดี๋ยวมันจะเหลวไปเนาะ นี่จ้าก็จะได้ประมาณนี้จ้า เฮาก็เอากล้วยที่เฮาแช่น้ำเกลือเมื่อกี้เอาลงไปชุบแป้งทอดเนาะจ้ะ แล้วก็เอามาทอดได้เลย ทอดให้กรอบเหลืองเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้จ้า เหลืองกรอบ อร่อยจ้า ถ้ามักคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แตนนำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า